พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน แห่งลานทุ่งเศรษฐี อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เป็นอีกหนึ่งองค์ครับ เนื้อแดง นะฮะ แดงออกส้ม พระไม่ผ่านการใช้ฮะแต่พระเป็นอย่างนี้ครับผม ก็พูดไม่เก่งนะครับเนาะก็ทนทนฟังครับ เพราะผมก็ไม่รู้จะชี้จุดตำหนิยังไงบรรยายยังไง เพราะว่าถ้าทุกคนดูพระดูคาบกุเป็นดูว่าเขาทำไม่ได้หยิบขึ้นมาแล้วโอ้พระองค์นี้ จะต่างตาจะแปลกตามากครับผม สายตาคนเราไม่ต่างกันครับผมไม่ว่าจะเก่งมาจากที่ไหนก็ ครับ นี่แหละครับผมพระแท้ ดูนะครับผม ดูหลังครับผม คาบฝ้าลาลัก มีโอกาสมีโอกาสได้กันทุกคนแล้วครับ ถ้าแสวงหา รับรองว่าไม่ผิดแน่นอนครับผม ก็ดูครับดูเป็นวิทยาทานครับผม เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมา ลงให้ชมอีกครับผม เพราะยังสะสมไว้ หลายอย่างอยู่ครับ โดยเฉพาะ นางพญาหรือว่าพระผงสุพรรณ พระรอดยังไม่เคยได้เอามาลงให้ให้ชมเลยนะครับผม สักวันครับมีเวลาว่างจริงเดี๋ยวผมจะมาลงให้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ผู้แสวงหาพระเครื่องทุกท่าน